ครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะผมเซนเซ Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Freefire กันนะฮะแต่ไม่ได้เล่นกันแบบ <laughs> ธรรมดาเราจะมาสรุปกันนะครับว่า Freefire อัปเดตใหม่มันมีอะไรบ้างมีดีบ้างมีก๊อปไหมมีดราม่าไหมมีอะไรไหมนะครับส่วนเรื่องดราม่าเราค่อยไปทำกันคลิปหน้าเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เรามาทำสรุปอัปเดตกันนะ คือคลิปนี้เนี่ยผมอัดวันที่ อ่าวันที่สิบเอ็ดนะฮะเดือนหกแล้วนะฮะก็จะเปิดเทอมแล้วนั่นเองนะฮะ ก็เนี่ยครับอันนี้คือยังไม่เปิดกราฟิกสุดนะฮะอันนี้คือแบบต่อให้ดูกัน นะฮะกราฟิกทั่วไปโอเคเดี๋ยวผมเปิดขั้นสูงก่อน อ่านี่ครับ นี่ครับเปิดขั้นสูงก็ เอฟ พี เอส ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนั้นเนาะเพราะคอมผมก็ไม่ได้แรงคอมผมก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็แบบว่าพอเล่นได้นะอืมพอเล่นได้ถ้าไม่อัดคลิปเนาะ ถ้าอัดคลิปผมก็อาจจะต้องแบบเปิดกากๆหน่อยมาดูอันใหม่นะครับอันแรกเลย รวมความเก๋าก่อนเข้าโลกใหม่นะฮะนี่คือกิจกรรมใหม่นะเออจริงๆก็ชุดนี้แบบเก่ามากแล้วนะฮะแต่เอานำกลับมาขายนะครับ อ่ะต่อมาครับเตรียมออกล่าอาวุธในตำนาน นี่คืออาวุธแจกฟรีนะเชื่อผมไหมอ่ะแจกฟรีเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันนะอ่าพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยนะเดี๋ยวผมต้องมาทำคลิปนะนี่นะ ทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้นะสองวันก็คือเล่น อ่าสองชั่วโมงอ่าร้อยยี่สิบนาทีแค่สองชั่วโมงนั่นแหละครับก็ได้รับไปเลยไม้เบสบอลนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับก็ผมก็ปิดเสียงเกมเนาะอันนี้ก็จะเป็นมีดนะครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะเดี๋ยวผมก็มารีวิวนะรีวิวให้หมดเลยผมจะเก็บให้หมดนะฮะเล่นสองชั่วโมงสองชั่วโมงให้หมดเลยเก็บให้หมดโอเคเรามาดูในส่วนของ Lucky Royale ใหม่ คือหน้าต่าง interface เนี่ยจะเปลี่ยนไปมากเลยนะครับอืม นี่ก็คือชุดเก่านะฮะเออชุดเก่ามาเล่าใหม่หรือเปล่าหรือชุดใหม่เอามาเล่าเก่า ชุดแจกฟรีนะเอามาเล่าใหม่นะผมจำได้อยู่นะฮะชุดนี้แจกฟรีนะแต่เป็นของตัวผู้ชาย นะครับ อันนี้คือย้อนเวลานักล่าค่าหัวแห่งการ อะไรนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ก็มี ย้อนเวลานักล่าค่าหัวแห่งอนาคตนะฮะแค่หกวันนะมาแค่หกวันแล้วก็นี่ครับ อือหื อบางคนบอกว่าหมดไปเป็นหมื่นก็มีนะฮะกับซองควงนะฮะบางคนบอกหมดสี่พันนะแต่ผมว่าสี่พันทุกคนแหละเพราะว่ามันล็อกไงเออ ก็เห็นพิมพ์คุงส่งไปก็โดนไปสี่พันนะ ถามว่าผมสุ่มอ่ะไม่ไม่มีเงินนะฮะทุกวันนี้ยิ่งจะกินเกลืออยู่แล้วนะ แหมอันนี้อะไรเนี่ยของมาใหม่นะฮะอืม สุดยอดอยากสุ่มนะฮะแต่อันนี้คือเพชรฟรีที่ผมไปวิ่งได้เก็บมา ถ้าสุ่มนะผมว่าเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยกินหมดเลยอ่าก็ไปต่อกันเลย อันนี้นะครับพิง ไลท์เคิร์ฟแบบแบบอะไรสักอย่างนะ <laughs> อ่านไม่ออกนะโอเคส่วนอันนี้ก็เป็น อ่า เป็นเซตนี่ฮะผมลองสุ่มเล่นๆดูนะก็ปรากฏว่าก็ <laughs> ก็ไม่ได้นะฮะก็ได้เป็นไอ้นี่แทนนะฮะ พอได้อันนี้เสร็จปุ๊บนี่อันนี้ผมเอาออกใช่ไหมเอาออกสองอันได้อันนี้แทนพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บมาได้อันนี้ถ้าสุ่มต่อไปก็ได้ได้ได้อันนี้ คือเสียเพชรมากเลยนะจากที่แบบไปวิ่งเก็บเสียเวลามาก มาที่ Diamond Royale ครับ Diamond Royale โอ้โห สวยมาก โอ้โหสุดยอดเป็นไงเป็นไงนี่เป็นแนวออกทิศตะวันตกนะซึ่งผมก็น่าชอบนะแต่ชอบตัวผู้ชายมากกว่า ตัวผู้หญิงมันดูดิมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะในความคิดผมอ่ะไปต่อกันที่ Weapon Royale ครับ skin ปืนนี้บอกเลยว่าได้โคตรง่ายผมสุ่มผมสุ่มฟรีอ่ะบัตรสุ่มฟรีมาสุ่มได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดู หาว่าโกงหาว่านั่นนี่นี่นี่ครับ แหมเออแล้วก็กระเป๋าใส่ได้แล้วนะอือหือ แหมสวยฮะลองไปเล่นแล้ว stat ก็ดีป่าวะเดี๋ยวขอดูเออเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูค่อยรีวิวค่อยรีวิว ก็มาท่านส่วนของ Lucky Royale ก่อนนะฮะ ส่วนของหินแปลงร่างครับก็ยังอยู่อันเดิมอยู่นะคืออันนี้ผมได้ฟรีมาสามอัน ถ้าได้อีกอันหนึ่งนี่คือได้เลยนะ มาที่ Gold Royale ครับแหมชุดนี้ผมก็ยังไม่ได้นะสุ่มก่อน เปิดได้ ได้นี่เฮลั่นบ้านเลยนะ ไม่น่าได้หรอก เออไม่ได้ได้เหลือกดกดกดไปเรื่อยๆ รัวๆรัวๆโอ้ไม่ได้วะ <laughs> ไม่น่าได้นะโอเคสามพันครั้งไปเลย ฮึบปึ้ง โอ้โอ้ไม่ได้เลยฮะ แล้วก็จะได้นะฮะโอ้โหดู lucky spin ผมดิสามดาวแล้วยังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะอ่ะก็หมดไปแล้วของสำหรับส่วนนี้นะฮะ ใครเชิญมาวะเนี่ย ก็ต่อไปไปที่ส่วน อ่าร้านค้านะฮะร้านค้าอ่า ส่วนร้านค้านะฮะก็จะมี ของไม่ค่อยเยอะหรอกนะที่มาใหม่ๆ นี่ครับก็จะมีนี่ครับสามวัน อะไรอ่ะพันหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะลดจากปกตินะก็ไปจับจองกันได้นะ Freefire X X M R นะฮะส่วนนี้ก็ X บ่อยมากนะเออ Freefire นี่ก็มีเงินนะครับก็เลยไป X นี่ก็ครับ Freefire X McLaren นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ถ้าเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้ท่าทางสุดเท่สุดเฟี้ยวนี่ด้วยนะไปดูที่หน้ากิจกรรมได้นะ หน้ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงไหนอะตรงนี้อะไม่ใช่ตรงนี้อ่าเนี่ยครับ skin รถคันนี้ก็มีคนทำรีวิวไปแล้วนะครับจากพี่ไอแบเบอร์นะครับผมก็จะไปเอาคลิปพี่แกมา reaction นะแล้วก็มาบอกนะคือไม่ได้เติมไงเราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ เนี่ยมีค่าสถานะสถานะรถด้วยนะแต่เขาเขียนผิดเป็นสถานะปืนเนาะ อืมก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำรีวิวมันทีหลังเนาะ คือผมจะไปเอาคลิปคนอื่นมารีวิวนี่ครับก็คือท่า แหมเท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่เท่เท่าท่าปักธงนะอืม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นโลพาร์ทนะครับไปดูกันเลยว่ามีอะไร Royale Pass ใหม่นั้นนะครับสำหรับสายฟรีก็เช่นเดิมครับไม่มีไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอ่าวอลนุสไตล์เดย์เลยนะฮะดูดิมีแต่ล่มกากาแค่นึงโอ้ ยังชอบเลย นี่อะไรนะ ก็มาดูที่สายเติมกันบ้างนะ ส่วนมากเขาก็จะเติม skin รถบิ๊กฟุตไม่บวกสถานะ เสื้ออ่า season ไม่บวกอะไรเลย อันนี้ก็เป็นป้าย Diamond Royale เสื้อสุดสุดเฟี้ยวฟ้าวและข้าวตา เป็นเหมือนชุดเดินงานราตรีนะฮะผมว่า <laughs> แล้วก็เป็นบัตร Lucky Royale ก็ลูกซอง อืม กระเป๋าใช่ไหมโอ้โหโคตรสวย skin ปืน เอ็ม พี ท่าเต้น นี่นี่นี่โอ้ฟึบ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 เฮ้ย คุ้นๆว่ะ ท่านี้มันคุ้นๆว่ะเฮ้ย <laughs> เขาคงไม่ก๊อปใครหรอกนะ airborne นะเป็นรองเท้าแตะนะฮะอืม แล้วก็เป็นหินเรืองแสง แล้วก็เป็นกล่องศพนะฮะ จากนั้นรางวัลใหญ่ ดี ชุดผู้ชายโคตรเท่ครับ ทุกคนดู เท่ว่ะ เออ ผมว่าเท่นะ แล้วก็มีอันนี้ครับ แยกชิ้นส่วนแยกหัว ซึ่งผมไปดันสุ่มได้ไอหัวนี้มาก็ <laughs> ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ โอเคครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Royal Pass ในครั้งนี้นะครับ ก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของกระเป๋านะครับ แบบนี้เลย อ่า ไปดูนะครับว่าทำไง ไป let's go วิธีการทำในกระเป๋านะครับกดมาที่ collection ครับผม แล้วก็กดไปที่เอ่อกระเป๋าสะพายนะ ไม่ใช่สกายวิงกระเป๋าสะพายนะฮะ เสร็จแล้วนี่ครับมันจะมีตรงแสดงตรงล็อบบี้นี่ ปกติมันจะไม่มีนะ ก็เลื่อนเลื่อนหาดูนะ ผมไปหาดูแล้วเท่าที่มีก็จะมีกระเป๋าของนักมวย แล้วก็กระเป๋าของไอ้ Freefire World Cup Champions League นะฮะ ก็คือทีมไทยได้แหละนะ เขาเลยเอามาปล่อย แต่ผมเสียดายมากเลยทำไมไอ้นี่ไอ้ปีกเนี่ยมันถึงไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องแบบมันก็ต้องสวมใส่อันนี้นะฮะ ซึ่ง เออ ช่างมันเถอะนะฮะ ก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายนะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ผมว่าสู้อันนี้ไม่ได้ นี่ของฟรีนะ อันนี้ของฟรีนะ ผมไปสุ่มได้ เออ นั่นแหละ ก็นะ ต่อไปไปดูทางด้านของ stat ปืนเจ้าตัวนี้กันนะฮะ stat ปืนของเจ้าตัวนี้นะครับ บวกระยะสอง magazine หนึ่งลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะ อ่า จากปากผมนะ ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็กึ่งๆอะนะ คือ Woodpecker มันก็ยิงระยะไกลได้อยู่แล้วนะ แต่มาบวก magazine ด้วยแทนที่เขาจะแบบว่า ลดระยะบวก magazine แล้วก็เพิ่มอัตรายิงเงี้ย คือผมว่ามันจะดีมากกว่า อืมนะ ผมแล้วก็ได้อันฟรีแล้วก็